ขอผ่อนจ่ายเงินเดือน และขอผ่อนตลอด โลกจริง VS โลกกฎหมาย โลกจริงก่อนนะคะ ลูกจ้างอาจจะเข้าใจว่าก็คงผ่อนได้แหละ เพราะนายจ้างเขามีสิทธิ์ที่จะจ่ายค่าจ้างอย่างไรก็ได้ ก็เงินมันเป็นของเขานี่ เราเป็นลูกจ้างเขาทำงานไปก็รอรับเงินเขาในแบบที่เขาจะจ่ายอย่างไรก็ได้ โลกกฎหมายคือยึดตามสัญญาเลยค่ะ ถ้าสัญญาตั้งแต่แรกเรากำหนดเป็นข้อตกลงเอาไว้ว่าจะจ่ายค่าจ้าง หนึ่ง ครั้งทุกสิ้นเดือน มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น อยู่ดีๆ ถ้านายจ้างจะเปลี่ยนแล้วลูกจ้างเขาไม่ได้ยินยอม นายจ้างจะเปลี่ยนไม่ได้นะคะ นายจ้างเปลี่ยนฝ่ายเดียวไม่ได้ จะต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเท่านั้น และต้องเน้นย้ำเลยนะคะว่าค่าจ้างเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าจะต้องจ่ายอย่างน้อยเดือนละ หนึ่ง ครั้ง และจะต้องจ่ายให้ครบด้วย ไม่ใช่ว่าผ่อนโอ้โห สาม เดือน สี่ เดือนก็ยังจ่ายไม่ครบแบบนี้นายจ้างมีดอกเบี้ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ เอาเป็นว่าในเรื่องของค่าจ้าง ถ้าลูกจ้างได้รับไม่ครบไม่ตรงเวลา สามารถไปแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลย เราจะได้รับค่าจ้างคืนครบทั้งหมดเลย รวมไปถึงดอกเบี้ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และถ้านายจ้างจงใจไม่จ่ายโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร มีค่าปรับอีก เจ็ดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ